Toughair หนึ่งร้อยสิบ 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 เราจะเรียกกันแบบไหนดี มัวแต่ตั้งชื่อ sink เรียกได้ว่าไม่ต้องทำการทำงานกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าวันนี้เราอยู่กับเจ้า sink ตัวนี้เลยนะครับ Toughair หนึ่งร้อยสิบ ก่อนที่เราจะไปรีวิวเจ้า sink ตัวนี้ผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับสำหรับตัว Toughair หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยมันมาพร้อมกับพัดลมที่เป็น Tough Fan สีดำนะครับส่วนที่เห็นเป็นสี turquoise หรือสีฟ้าน้ำทะเลอันนี้คือผมเปลี่ยนนะครับดังนั้นเพื่อป้องกันการที่เพื่อนๆอะไรเงี้ยไปซื้อปุ๊บแล้วกลายเป็นว่าแกะกล่องมาเฮ้ยทำไมพัดลมเป็นสีดำถูกแล้วครับพัดลมที่มันแถมมากับตัว sink เนี่ยมันเป็นสีดำแต่ว่าผมเปลี่ยนเพื่อความสวยงามเท่านั้น เจ้า Toughair หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้นะครับเป็น sink ที่เป็นแนวนอนซึ่งมันจะต่างจาก sink แนวตั้งที่เอาลมเข้าจากทางด้านข้างแล้วก็ออกทางด้านข้างแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นการเอาลมเข้าจากทางด้านบนแล้วก็กระจายออกทางด้านล่างนะครับความสูงของเจ้า sink ตัวนี้นะครับสูงประมาณ สิบสอง เซนนะครับดังนั้นใครที่จะเอาไปใส่ในเคสก็เช็คระยะของเคสตัวเองให้ดีๆแล้วกันว่ามัน support ไหมไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้นะบางคนคิดว่าจะเอาไปใส่เคส ไอ ที เอ็กซ์ เล็กๆซึ่งบางเคสมันไม่ได้ support กับ sink ตัวนี้นะครับก็เช็คความสูงดูดีๆแล้วกันว่าใส่แล้วมันจะชนไหม heat pipe เนี่ยมีทั้งหมด สี่ เส้นด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นการระบายความร้อนออกทางเดียวเลยตรงส่วนของหน้าสัมผัสของบล็อก ซี พี ยู เนี่ยตัว heat pipe เนี่ยเขาจะสัมผัสกันโดยตรงเลยนะฮะกับบล็อก ซี พี ยู โดยเขาจะปาดตัว heat pipe เนี่ยให้เรียบนะฮะเพื่อให้ดึงความร้อนจาก ซี พี ยู ตรงๆเลยเข้าที่ heat pipe นะครับด้วยความที่ว่าตัว heat pipe เนี่ยออกทางเดียวนะครับแล้วก็มีตัว sink อยู่ข้างบนที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ดังนั้นเขาก็เลยเสริมความแข็งแรงของ heat pipe ด้วยกันมีตัวค้ำ sink นะครับไม่ให้ตัว sink เนี่ยกดลงมาหน้ากากของเขาก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะฮะยาวเลยมีดีไซน์โฉบเฉี่ยวเล็กน้อยพร้อมกับคำว่า Thermaltake ให้รู้เลยว่าฉันเนี่ยแหละ Thermaltake สำหรับตัวฟินเนี่ยก็เป็นฟินอลูมิเนียมเงางามไม่ได้ทำสีมานะครับก็ปล่อยสวยๆเงาๆแวบๆวับๆไปการติดตั้งเนี่ยสามารถติดตั้งได้ทั้ง เอ เอ็ม ดี แล้วก็ Intel นะครับตัวขาที่เขาให้มาเนี่ย support ทั้งสองค่ายเลย ตัวพัดลมที่แถมมาให้นะฮะก็จะเป็น Tough Fan หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะฮะหรือว่า Tough Fan สิบสอง เซนนั่นเองนะครับเป็นสีดำแต่ว่าอย่างที่ผมแจ้งไว้ต้นคลิปว่าผมขอเปลี่ยนสีของตัวพัดลมหน่อยเพื่อความสวยงามนะฮะในการถ่ายทำตัวพัดลมเนี่ยสามารถปรับรอบสูงสุดได้ที่ สองพัน รอบเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าเย็นฉ่ำๆกันไปเลยสำหรับการติดตั้งเนี่ยผมขอแนะนำนิดนึงบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันชนแรมหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ชนแรมแต่ว่ามันจะค่อมแรมนะฮะถ้าเราจะใส่ไม่ให้ชนแรมเนี่ยเราต้องหันไปไปทางแรมอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราหันไปทางอื่นเนี่ยมันจะไม่ชนแต่มันจะค่อมวิธีแก้ก็คือก่อนติดตั้งเนี่ยให้เราใส่แรมให้เรียบร้อยนะครับถ้าใส่แรมเสร็จปุ๊บแล้วค่อยใส่ sink อีกทีหนึ่งมันก็จะไม่ชนละมันก็จะค่อมเหนือแรมไว้หน่อยหนึ่ง สำหรับในการทดสอบวันนี้นะครับก็จะเป็น ซี พี ยู Ryzen สาม นะครับ สองพันสามร้อย เอ็กซ์ ผมอยากรู้ว่าเจ้า ซี พี ยู ตัวเล็กเนี่ยเวลาทำงานหนักๆเนี่ยมันจะร้อนยังไงร้อนไหมแล้วก็ซิงค์ตัวนี้จะช่วยได้เยอะแค่ไหนนะครับก็เลยลองจัดคู่ชกนี้มาดูว่าผลที่ออกมาได้จะพึงพอใจหรือเปล่าซึ่งในช่วงแรกเนี่ยมันก็ทำอุณหภูมิได้ประมาณหกสิบเนาะไหลๆไปเลยหกสิบแต่ว่าหลังๆมาก็ลงมาประมาณห้าสิบก็โอเคละอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้แต่ว่าเราสังเกตที่ตัว ซี พี ยู นะฮะมันก็จะรันไปเรื่อยๆเกือบวิ่งร้อยตลอดนะฮะก็ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดอะไรก็มีร้อยนิดๆหรือว่าอาจจะลงมาแปดสิบไปปลายนะครับก็เรียกได้ว่าทำงานแบบหนักหน่วงกันเลยทีเดียว ต่อจากนั้นนะครับเพื่อความเมามันนะครับก็เลยเอา ซี พี ยู ไปลาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักสิบนาทีดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างก็ผลออกมานะครับก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ ต้นๆอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สบายมากนะครับสำหรับเจ้า ซิงค์ตัวนี้ที่สู้กับ Ryzen สาม สองพันสามร้อย เอ็กซ์ ก็สรุปคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า Toughair หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้นะครับก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะครับก็เรียกได้ว่าทำงานได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานโดยปกติขนาด Full Load ก็เห็นแล้วว่ามันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ต้นๆก็สบายใจได้เลยนะฮะสำหรับคนที่ใช้ ซี พี ยู แบบหนักหน่วงเจ้า Toughair หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยช่วยคุณได้แน่นอนนะครับในส่วนของเรื่องตัวพัดลมอันนี้ผมขอย้อนกลับมาอีกนิดนึงนะฮะตัวพัดลมเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัยเลยด้วยการเปลี่ยนเป็นพัดลมขนาด สิบสอง เซนบางคนอาจจะไม่ชอบสี turquoise เอ้ยฉันชอบมืดๆอ่ะฉันไม่ชอบสีสันก็เปลี่ยนเป็น Toughfan สีดำได้ Toughfan เดิมๆของมันเลยมันก็มาเดิมๆหรือเอ้ยชอบแบบเขียวๆก็เป็น Racing Green หรือว่าสีขาวก็มีนะครับ Toughfan หรือว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันสายแสงสีแสงสีต้องมาก็เปลี่ยนเป็น Ring Quad นะฮะ Ring Duo Ring Trio อะไรก็เปลี่ยนได้นะครับเพื่อความสวยงามของคอมเราตามสบายเลยนะสำหรับวันนี้ ก็เพลิดเพลินพอสมควรละ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวจิ้มจิ้มไปแล้วกันตามคนอื่นเขาเนี่ยเขาก็จิ้มจิ้มแบบนี้ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ